What are you waiting for?
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
อัน
ฮาริเปิดฮาริเปิด
ไอ้สัตว์เฟรมกูตกเฟรมเลยกูต้องกูด้วย
โอ้ตกชิบหายแล้วเหลือ19
หิวกินลงเยอะไม่ได้
ฮาริไม่เปิดเขาเปิดแล้วนะ
สวัสดีครับกับ
ไอติมเนสเล่ว่ะ
เกมจบโอเคนี่ชิโมจิใจใส
เฮ้ยนั่นใคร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 
หรือว่าเฮ้ยสวัสดี
เนสเล่ว่ะ
นี่ซันเปล่าวะ
เฮ้ยลุงขายไอติมตอนนี้ลุงขายไอติมมา
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ใครวะที่ซ่อมเครื่องอยู่กับพี่เนี่ย
ว่ะ คนหล่อครับ
อ๋อฮาริ
เฮ้ยไปเลยเอาไม่รู้
เฮ้ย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 ฮาริฮาริ
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งครับเชื่อผมดิอย่าเพิ่งวิ่ง
เอื้อ
ไม่ต้องเหลือไปไหนแล้วนั่นโอ้โห
ที่เฟรมตอบเลย เฮ้ยกูตาย
เฮ้ยมันหายตัวว่ะ
เปล่า
ตามวีสองซ่อม
มึงหลบอยู่ตรงนั้นหรอบอก
เออแน่นอนเฮ้ยฮาริจำไว้เราจะไม่ทิ้งกันเลย
ช่วยกูด้วยต้องมีนะพูดด้วยมึงจะตาย
รู้แล้ว ไม่ต้องบอก
ดูบัตรไปแล้ว
ไม่ต้องไม่รู้ซะแล้วผมเนี่ย
แล้วอะไรวะ
ไปดีกว่าไปช่วยแล้วไปช่วย
จุ้งเก่งผมมาจุ้งเก่ง
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยนผู้เล่น
วิ่ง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  มันมาแล้ว
ไปเลยได้
โอ้ยมันขับรถตะบอกไล่ทุบพี่
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยที่เดียวเดี๋ยวเปล่า
เอาโดนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณนะไปซ่อมคนละเครื่องเลย
มันแขวนยังมันแขวนยังมันแขวนยัง
เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
เราสเปซตาย
โอ้ยค้างค้างค้าง frame rate drop โอ้ยโอ้ย frame rate drop โอ้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วย
รู้แล้วฮาริรู้แล้ว frame rate มัน drop เดียว
ไอ้คนที่ยังไม่เก็บอะมัน
โอ้
วิ่งอยู่
ช่วยด้วยฝากที่เหลือด้วยสัน
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
กัน
เอ้าทำไมอยู่ไม่ได้หรอก
เอาเปล่า
ทำไมไม่เด้งเลย
อะไรวะ What is the fuck say
คัดคัดคัด
คัดคัดคัด
เอาใหม่เอาใหม่ตายเร็วเกินตายเร็วเกิน
คัดคัดคัด ไม่นะซันจำคำพี่ไว้
เฮ้ยคุณเตรียมช่วยผมไว้เตรียมช่วยผมเตรียมช่วยผมอย่าเพิ่งมา
เอา จำคำไว้
เฮ้ยอามมีสองวิ่ง
เร็วเร็ว
จุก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 โอ้
บล็อกบล็อกบล็อกให้หน่อยให้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกบล็อกวันนี้บล็อกวันนี้บล็อกวันนี้บล็อก
ย พอไปไป ไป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  อุชาเอาดูหน้าไม่ได้กิน เฮ้ยคุณวิ่งทางมาทางนี้ตามผมมา ไม่ สันเราต้องไปก่อนว่ะ
พี่เปาพี่เปาพี่เปา
เราต้องไปก่อนว่ะ
ไม่จะเป็นอยู่แถวผมเนี่ย
ไม่งั้นเราจะวนเวียนอยู่แถวนี้ว่ะ
กูว่าพวกมึงรีบตาย
<laughs> เฮ้ยฮาริเขาอัดอยู่เดี๋ยวเขาไปแต่งแบบตลกตลก
โอ๊ยมันยกไปแล้ว
เรื่องของมึง
มันยกผมไปแล้ว
โหฮาริ
พี่เปาพี่เปาหิวผมพี่เปาหิวผม
เฮ้ย เดี๋ยวพี่สั่งเนสเล่แล้วมากินนะโอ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 
แล้วสับเตียแล้วสับเตียสับเตีย
โอ้มันทิ้งเพื่อนขานหนีไว้โอ้ยขอโทษครับ มันมาโดยที่พี่ไม่รู้ตัว
เฮ้ยคุณกดคลิกซ้ายค้างไว้นะ
คลิกซ้ายค้างไว้คลิกซ้ายค้างไว้ The fat the fat สนใจกูสิฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอา
มานี่มานี่สิตึงตึงก็ตึงตึงตึงก็ตึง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 
มันทำเป็นไม่เห็นแต่มันก็เห็นว่ะ
ไม้ลงไม่เอาแผ่นไม้ลงกูจะปั๊มแต้ม
ปั๊มแต้มอ่ะ อ้าว ซันมันบอกให้เอาแผ่นไม้ลงอ่ะ
เฮ้ยเขาแผ่นไม้ลงทำไมได้เราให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 ้ เราให้เราให้เราให้
เว้ยซันซันซันรอไปนะเดี๋ยวพี่ไปซ่อมเอง โอ้ย
อยู่ไหนอะ
ไม่เอาแผ่นไม้
ตึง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 
เหมือนมันเล่นไม่เป็นอ่ะ
รีบจ่ายรีบจ่ายรีบจ่าย
เหมือนมันเล่นไม่เป็นว่ะ ซันไปซ่อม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 
เหี้ยแม่งดีไม่จับแขวนเร็วเหลือเกิน
ผมไปซ่อมในบ้านดีกว่า
พี่ไปซ่อมที่อื่นดีวะ กูเพิ่งเคย
คุณเนสเล่ว่ะ
กูเพิ่งเคยเกิดอาการที่มันไม่กลัวฆาตกรก็ครั้งนี้นี่แหละ
เออ
ไอ้เหี้ยแขวนกูคนเดียวสัตว์
ใจเย็นๆครับเลย
ไอ้กูรู้แล้วว่าใครเล่นจับถีบหน้าแม่ง
ต่อยเลยต่อยเลยไล่ต่อยเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณมาตรงบ้าน คุณอาร์พีสองครับมาตรงบ้านครับ มาตรงบ้านที่คุณทำระเบิดไปแล้วผมวิ่งหนีอ่ะ
นั่นผมขอฝักไอ้สติ๊ก
ไอ้คุณไล่ตีมเหรอ
จริงอ่ะมันนี่ตามไปก่อน
นั่นไม่มาหาผมแน่นอนนะ
มันซ่อมยังไงคุณ
ต้องคลิกซ้ายฮะแล้วพอมันขึ้นมาให้กดเราต้องกดตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงโดยการกด enter ครับ มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ
อ๋ออยากพังไม้เหรอได้เราแป๊บนึงนะเราขอฮิวเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมฮิวให้มานี่มานี่มานี่ ตัดผมตัดผม
ผม มึงมีกรรไกรที่ไหนนะ
อุ้ยเกือบไม่ผ่าน แต่ซ่อมซ่อมซ่อม โอ้ยอย่าบังผมสิ
ผี friendly เว้ย
เป็นเรื่องดีนะ
ที่ มันรู้ hunter มันรู้ว่า hunter เป็นคนดังไงมันก็เลยรีบฆ่าก่อน เฮ้ยตกใจ ใกล้เสร็จแล้วเนี้ยพี่ซ่อมอยู่
กดในร้านเดี๋ยวร้านเดี๋ยวกิ๊กไกลแล้ว ไม่ร้านวะ
ลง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 
เรื่องที่คอยเคยเปิดเพลงให้เธอฟัง
ออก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 ต้องออกต้องออก
จำได้ใช่ไหม
พี่ไม่เห็นเลย
ไม่รู้ว่ากูวิ่งก่อนอะ
เอ้ยมันไม่ตีว่ะขอบคุณมากเพื่อนเราไปออกอีกข้างนึงแล้วกันเออเดี๋ยวเราไปออกอีกข้างนึงนะ
คันซ่อมไปนะเดี๋ยวพี่ ไปซ่อมมันอื่น
<laughs> พี่มันไม่ตีมันยืนบล็อกอย่างเดียวเลย
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยพวกมึงรีบตายได้แล้วไอ้เหี้ย
เออ มันไม่ตีผมอ่ะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นเถอะ hunter มันก็ไม่ตีอะ
ทำไง
โอดโอสุด
มันไม่ตีอ่ะ ไม่เอายศอ่ะ เพื่อชนะ
ยศเกลืออะไรวะ
ยศลดไง
ยศรถอ่ะ
เฮ้ยมึงลองพูดคำนี้ดิไอ้ ข้าวโพด
ไม่รู้เอ้ยเราเล่นแล้วอย่า ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เออนั่นแหละข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดอบเนยเลย
พูดเร็วๆพูดเร็วๆ
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือข้าวโพดอบ
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เลยกลัว
เนยเลยกลัว
นั่นไงกูว่า
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
พูดฟัง ดูเดี๋ยวพูดฟังครับแค่นี้พูดยากเลยวะข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
โอ๊ย
โอ้โหอย่าพูดเลยฮารี่อย่างนั้นอะ
จะเลยก็ไม่ใช่จะสิ
เออ
โรยก็ไม่เชิง แบบนึงนะฆาตกรเราขอเก็บเลือดก่อน
ยากตรงไหนวะ ก็แค่คำ ก็แค่พูดว่าข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
โอ้มันแรงช่วยช่วยช่วย
แค่นี้เอง ดูแล้วฟังแล้วจดจำข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เลย
อ่ะ
เลยกลัวคืออะไรเลยกลัวเนี่ย
อ่ะให้ไปดีข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
อุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ดีข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เฮ้ยลองเร็วๆดิฮะเนี่ย
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ทำไมมันต้องกลัวเกลือแย่มันทำไมมันต้องเกิดสับสนเนี่ยข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
เอ๊ะใครก็ได้มาฮิ
ข้าวโพดอบเนย
อะไรเงี้ย
วผมทีผมกำลังทำหน้าที่ในการวางแผ่น
โรยเกลือ ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เสร็จ
ไม้ให้
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ฆาตกรอยู่
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
เฮ้ยคุณฮิวผมหน่อยฮิวผมหน่อย
คลิกซ้ายค้างครับ
นี่มันยากตรงไหนวะแค่คำว่าข้าวโพดอบเนยโรยเกลือเนี่ย
เลยกลัวทำไมมันต้องกลัวฮะเนี่ย
ฮิวหน่อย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 
อ่ะดูฟังดีๆไอ้ มันต้องใช้ใจฟัง
ใช้ใจฟังไม่ใช่แล้ว
สิ่งที่คุณคิด
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
มัน
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
แผลฉีก
ทำไมมันต้องกลัวคุณกลัวอะไรอะคุณจะกลัวอะไร
โรย โรยเกลือโรยเกลื ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เอ้ยพี่เปาไม่ต้อง
แล้ว
ข้าวโพด
กลัวเว้ย
เลย
โรยเกลือ
พี่เปา
ข้าวโพดอบเนย
ฆาตกรโคตร friendly เลย
โรยเกลือ เก็บกระดาษจบพอเลย
ฆาตกรต้องเป็นนี่นะพี่ส้มเสร็จไปแล้วได้3เครื่อง
ผมเดินตามฆาตกรเลยเนี่ยไปหาแผ่นไม้ให้มัน
<laughs> โคตรชิลนั่นแหละซันเดี๋ยวพี่ซ่อมไปเรื่อยๆนะดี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 
ไปหาแผ่นไม้มา
ว่าแต่ เป็นอย่างไร เพลงที่เคยดี
ฆาตกรต้องการแผ่นไม้ครับ
เรื่องที่เคย เพลงที่เคยฟัง
แตกมาอีกแล้ว
ยังจำได้ฉันเสือกลืม
เอ้ยฆาตกรไม่หากล่องให้ผมด้วยว่ะ
พลาด2 รอบ
เพราะมันคือข้าวโพดอบเนยเลยกลัว
คุณเนี่ย
เลยเกลือเว้ยไม่ใช่กลัว
ยังไม่จบ
เอ้ยมันเป็นพลาดบ่อยอย่างวะกูมองอะไรกูอยู่เนี่ย
ไปเร็วไปเร็วลุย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 ไปหาแผ่นไม้ไปหาแผ่นไม้เอ้ยคุณเดินตามฆาตกรไปนะเดี๋ยวผมไปส่ง เบบี้สองคุณเดินตามฆาตกรไป
เบส V2 บ้าอะไรอาร์ม V2
เอ้ยอาวีสอง คุณเริ่มเมาแล้ว
กูซ่อมไม่เป็นไหมไม่ต้องพูดถึงโอ้ยมันยากเย็นเงี้ยตรงเนี้ย เรียบร้อยเครื่องพังไปแล้ว
ฆาตกรต้องการแค่แผ่นไม้เว้ย
มันจะปั๊มอะไรวะ
ไม่รู้
ข้างล่างไม่มีแผ่นไม้นะ
แล้วกูเอาแขนไว้เลย
อ๋อแม่ทำอะไรไปเก็บกล่องอ๋อ
โอ้ย
กดค้างดิ ข้าวโพดอบเนยเลยกลัว
เรียบร้อยซัน
พี่เลยกลัวไปเป่าเรียบร้อยแล้วพี่ไปเตรียมประตูได้เลยมันไม่ฆ่าพี่หรอก
แต่ friendly thank you ไปแล้วนะ
ดูแต้มดูแต้มดูแต้มเดี๋ยวดูแต้ม
แม่งโคตร friendly เลย ปลดล็อก achievement
มาแล้วมาแล้ว วิ่งกันมา
โอ้ 20,000
18,000
ได้มาทั้งหมดได้ flashlight มาด้วยอันนึง ได้มาทั้งหมด19,000